สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดของเฮาเนาะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่พัง ห้วยภาคห้วยพี่น้องพังบ้านหนองเซโนอยู่หน้าป่า แต่ว่ามื้อนี้ เขาน้องดำดำนาพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่ได้ดำเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพระ ก็เลยหยุด อันนี้สิเป็นข้าวก่ำเพิ่น เฮาก็บ่เคยเห็นก้าข้าวก่ำจักเทื่อเฮาก็มาเห็นมื้อนี้แหละ เออมันก็สีเนาะ มันเป็นสีแบบ ดำๆสมว่าข้าวก่ำนี่เนาะพี่น้อง เพิ่นตกข้าวก่ำ ตกข้าวก่ำข้าวก่ำสามตาพี่น้องแต่ว่า ตกข้าวเดือนแปดแล้วมันงอก พู้ งอกเต็มเลย จูบน้ำดำคือกันพี่น้องนี่ ตะกะ เออน้อง น้ำก็บกหลายเติบ
ดำน้ำได้กินข้าว ไปเลี้ยงวัวบ่ได้แต่ก็งัว บ่ได้ซ้ำเพื่อ งาเหียนไปก็
เอา สี
สบายดีป่ะลูก
สีดำจักให้มื้อนี้
ดำมือละสองไห้
มื้อละสองให้ มื้อใดมันสิแล้วมื้อละสองให้
แล้วได้ โอกาสไป
ข้าวหยังอันน่ะดำ ข้าวหอมหรือข้าวขาว
เอาเข้า
อยู่ภูเขาข้าวขาวบ่อยู่ลุ่มน่ะกะ โตเขียวๆนั่น โตผู้ดำแล้วนะขาวๆบ่
บ่ฮู้เด้อ
อืม
เฮาขาว
โตว่าหั่นใด วานนี้ดำไฮ่ใด
ๆว่าสิกูมีลูกตัวนี้
เออ ดำมื้อละสองไฮ่ ถ้าฝนไปนำ
น้ำมันบก
น้ำมันสิบก น่าสิดำอีกไฮ่นี้มื้ออื่น หรือว่าตอนแลง
ตอนแลง
อืม เออ เช้า เช้าไฮ่หนึ่ง แลงไฮ่หนึ่ง
แล้วก็มานั่ง
แล้วก็ไปนอนเนาะ ถ้าฝนตก
หลังจากเพลมาแล้วก็ลงอีก
อืม
ลุกน้ำดำ
ดำ
มาไวๆหน่อยนะ
ดำมื้อละไฮ่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สิจิกกุม กำลังสิจิกกุมตาน้องดำอยู่เดี๋ยวนี้
พาเพิ่นมาดำนาซ่อยน้องดำกับบ่าวยอด
สองร้อยเด้
วันละสองร้อย
บอกแม่มึงโลด ขึ้นไปแล้วมาจ่ายโลด กูสิเลี้ยงงัวถ่าเอาอยู่นี่
วันละสองร้อยพี่น้อง น้องดำจ้าง จ้างดำนา
ห่วย สามร้อยเลยเนาะ พิเศษเลย
อืม ของคนงานก็บ่หลายเนาะ
คนงานบ่หลาย
คนงานบ่หลายก็จ้างแพงแหละ
คนงานบ่หลายก็ต้องจ้างแพงแน่
ดำน้อยก็จ้างแพงนะ
<laughs> ไฮ่เดียวบ่
จ้างไฮ่เดียวต้องจ้างแพง
แม่น ดำมื้อละไฮ่ พอดีแล้ว บัดฝนตกเล็งๆมาจั่งดำมื้อละหลายไฮ่
มื้อละสิ มื้อละห้าไฮ่หกไฮ่
โอ้ กล้าโตเป็นตาแข็งอีหลีเนาะดำ กล้าเป็นตาแข็งอีหลี แม่นมันอยากบั้งนะบ่ดำ
บ่ บ่ได้บั้งเด้
บ่
บ่ดำมันจ่อยจ่อย
บ่เห็นเขาดำเพราะว่า เออ ผู้ ผู้น้องอยู่ โอ้ย มันบ่ปักบ่เปิกอีหยังซ้ำ แค่แม่นมันปักคือคนเฮาดำนี่สิซื้อมาอยู่ แก่ย่างไปมันก็แล้วเร็วอยู่เนาะ เอาใส่
ปักไปที่ต้น โอ้ย บ่คัก
หยังเอ่ย เออ มันไวเนาะลุง
เมื่อยปั่น โอ้ย
ยายก็สิบ่ซ้ำครับ
สามแสนห้า
ดำออกมาไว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  หน้าหน้าน้องดำนี่สิห่างแน่
ห่างแล้วเคยดำนา
เคยดำห่างจัดไปมันจังแล้วเร็ว
ดำ บ่ยาก ขึ้นไปให้แม่มึงต้มแต่นี่ขาดโลกกูดำผู้เดียวก็ได้
โอ้ยเพิ่นเอาซีนอยู่ป้า
หืม
เอาซีน
บ่อยากซี้นะ
เอา <laughs> ใครไม่พักอีกวะคันโตบ่พักก็บ่เอา
ก็บ่ฝากก็บ่เอา
เอาแบบว่า
มากเลยนะ
กินเทื่อเดียวเลย
โอ้ยซี้นี่นะฮะกะแก่งัวคือป้าของใดนี่
โอ้ย กินข้าวได้เลยเลย กินข้าวเลย
ต้มมาม่าตกอะ
เอาผมลงมามาท้าเนาะ
เออเฮ็ดแนวใดซะ
ดำดำเยอะดำ แล้วให้น่ะไปจูหน้ามันเบิด
เอาปลา
เอาปลาน่ะ
โอ้ยมันสิบกยังเลิกแต่แถวอ่ะ
มันสิเลิกปานใดวะ
เอาน้อยสองโตเดี๋ยวลง
จูขึ้นมาจากให้หน้านี่ไว้
ต่อกันสองต่อยันยังบ่เห็นเลยอยู่
บักน้อยๆสองโตหั่นได
อืมสองต่อนั่นแหละ
สองสามก็ยังหมดตรงนะ
เขาลงไปว่า ยังถ่วมหัวยังบ่อย่างไร
อืม
ของมันสั้นลงรีบๆเนาะ มันยังเหลืออยู่พักหนึ่ง
เราบ่ทันมา เราบ่ทันมา นี่แล้ว น้ำของก่อนแล้ว เป็นหยัง
มาดำนาท้า
แล้วอยู่บ่ โอ้ย จักแล้ว
เรื่องงัวมันก็บ่เป็นตาแล้วขา
ก็บ่คือไม้ไผ่แล้ว
มันบ่เป็น
นี่ตา
มันก็บ่เป็นตางัวไผ่นะ
มันยามใดแล้วสิมา เราไปแต่เช้า
โอ้ยหากะแก่งัวขึ้นไปนี่
ตรงนี้
อ่าอยู่แค่สามแยกเนี่ย
โอ้ยค่ะ
เจอน้ำเหล้านะ
แป๊บเดียวละมา
ทางที่ดีและดำหน้านี่นะมุม
เออเฮ้ยมันแล้วไว
บ่ได้ซีนก็ไปจูน้ำเอาปลานี่นะ
จังสิได้กินกู
น้อยก็แล้วแหละ แต่จะมาเพื่อไอ้เขาแก่ง่วง
อื
มีสองกก
โอ้ยแต่เฮง
ผมไม่ยอมไปลำมาใหม่ ลำ
งัวไผกินน่ะ
อ่ะ โอ้คนนี้เราทำแทนนี่โอ้ย
เอาแล้วให้เรียกงัวไปให้งัวกินข้าว แม่นใต้พวกนั้นหน้าเป็นหน้าครับ
น้องดำว่าหน้าก็ไม่น่าบ่ตัวเว้าอีหลีบ่เฮ้ย
แต่มันเป็นโลกะมันก็ยังว่าหน้ากับบ่แม่นหน้าเฮาเฮาเฮาดำซื่อๆเฮามาลกซื่อๆว่าซั่นนะ
บ่แม่น ความหมายเฮาเว้าน่ะ บ่แม่นหน้าหน้าเฮา
มาพันหนึ่งเนาะ
เฮาบ่ได้ลกได้เฮาอ่ะซอยโอมซื่อๆเฮา
เคยมาพันหนึ่ง
มาบัดออกว่าบ่แม่นหน้าเฮาจ้ะ
อืม
น่ะยอมรับเลยเด้บาทนี่
บ่ได้ยอมรับเด้อเฮา
เอาคือเออค่ะ
เออซื่อ
ลูกตายหลอนมึง
โทรหาเราได้อยู่ ครับ
โอ้ได้ไปสิ่งโทรได้ นอกจากว่าโทร
หมดตะกร้าจักตาเลยดำ
ตาเดียว
มันก็หมดกาตาหนึ่ง
อันได้ลองไป
เออลองพายนะหมดไปตาหนึ่ง ว่าแล้วให้อันนั้นมันใหญ่เนาะพายนะมันใหญ่ ทั้งหมดจักตากะ
เก้าตา
โอ้ตัว
เรามาอยู่รอบพันหนึ่ง
ยังเหลืออีก แปดตา โอ้ยตัวตัวก็เฮ็ดหน้าลายแต่
หลายแล้ว ได้ของหลาย ได้ประมาณร้อยสองร้อย
โอ้ย บ่แล้วเดือนชิบผู้บ่จังสิแล้วดำนี่ ดำสองคน
สงสัย
ประมาณเดือนสิบเอ็ดพุ่นแหละ
เนี่ยหมู่เกี่ยวแล้วยังดำนาอยู่
ประมาณเพลง
ดำแล้วแหละบ่ได้เกี่ยวลูก
ดำแล้วแล้วก็มาไล่เกี่ยวซุมมันดำก่อนบ่
ดำน้ำลังกับเกี่ยวน้ำลัง
ลูกขาวมากเลยนะตอนนี้
หิวข้าวก็กิน
โอ้ยพากินข้าวลงมานี่ก็ยังจุ่ม
เอาติ๊กบ่ไปกินท้องเตือ
อืม
เหลืออีกชามอยู่แบบ
ดำแล้วให้แล้วจังกินดำอ่ะ
ไอ้ดับแล้ว เออแล้วกูแล้ว
มาม่าก็เอาลงมาต้มตีขายอยู่กะกันบ่จะ
อันน่ะมีอยู่ห่อหนึ่งนะ
โอ้ยมาม่าห่อเดียวหน่อยตาพ่อหาบ ต้องแก๊สหนึ่งโลดมาม่านะ
<laughs>
บากยิ้มไปเลี้ยงงัวอะไรช้าแม่ลายคืน
นี่เล่นน้ำอยู่พี่
โอ้
ไม่ใช่อย่างนั้นมันก็บ่ไปดอก
ไป
ไปบ่ไปก็ไป
โอ้ยมันใช่ได้เงี้ยบ่ตื่นนะ มือนะมันก็ลงมาไล่ดึงตัวนั้นตัวนี้อยู่ จนงัวกูบ่ได้กินหญ้า กับลูกอีเหล่ลำเช่นะ หมอน่ะกะต้นน่ะกะงัวเฮาต้นนี่กะงัวเฮาแล้วก็ไล่ดึงแต่กูโค
จักงัวไปงัวยา
ใจฮ้อนครับ วัยรุ่นใจฮ้อน
เมื่อบ่ มาแล้วอยู่ที่ นั่นแล้ว
เอามานะแม่ยิ้มมัดก้านะเอาเลย
เอามันกล้าไป
เอามา
ลาแล้วพี่น้องขอบใจสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่ง พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี